ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปฐมอนาคตาภยสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องภัยในอนาคต ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุนายธรรมวินัยนี้ อยู่ป่าพิจารณาเห็นดังนี้ว่าบัดนี้เราอยู่ในป่าผู้เดียว งูเพิงกัดเราก็ได้ แมงปองเพิงต่อยเราก็ได้ ตะขาบเพิงกัดเราก็ได้ เพราะเหตุนั้นเราพึงตาย เราพึงมีอันตราย เราจะปรารถนาความเพียรเพื่อ ถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรม ที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้ง ธรรมที่ ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ภิกษุผู้อยู่ป่าเมื่อพิจารณาเห็นภัย ในอนาคตประการที่หนึ่งนี้ ควรเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกาย ใจ เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรม ที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรม ที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่เจ็ดสิบเจ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาและจะได้รู้ว่า พระในสมัยพุทธกาลปฏิบัติการอย่างไรพระพุทธเจ้าสอน ให้พระในสมัยพุทธกาลประพฤติปฏิบัติอย่างไร เพื่อ เป็นที่ศรัทธาของญาติโยมที่ได้รับฟัง เพราะการประพฤติปฏิบัติ ในสมัยพุทธกาล การอยู่ก็ลำบาก การเดินไปป่าการอยู่ เพื่อที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ในหมู่บ้านต่างๆ ก็เป็นไป ด้วยความยากลำบาก แต่พระพุทธเจ้าก็ ตรัสให้เราได้รู้ว่า ถึงแม้ว่าเวลาการผ่านมาพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ เพื่อให้เราได้เรียนรู้ถึงวัดปฏิบัติ ของพระภิกษุในสมัยก่อน ว่า ปฏิบัติแล้วต้อง ทำอย่างไร ตั้งจิตอย่างไร เพื่อมรรคผลนิพพาน นั่นเอง อาตมาภาพนำคำสั่งสอนมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยม ได้มีศรัทธาได้มีปัญญา